โครงงานภาษาไทยเรื่อง วลีไทยใช้ให้ถูกไวยากรณ์ ไม่ลุ่มหลงออนซอนตามกระแส ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี หก
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาคำภาษาไทยที่มักเขียนผิด และการใช้ภาษาไทยในปัจจุบัน สอง เพื่อสำรวจและรวบรวมคำภาษาไทยที่มักเขียนผิด และการใช้ภาษาไทยในโซเชียลเน็ตเวิร์ก สาม เพื่อให้การเขียนคำไทยเป็นไปอย่างถูกต้องตามแบบแผนทางภาษา สี่ เพื่อค้นหาความหมายของคำที่ได้แก้ไขให้ถูกต้อง ห้า เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องตามราชบัณฑิตยสถาน หก เพื่อปลูกฝังให้มีการรักและรณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
กลอนคำไทยที่คุ้นเคย แต่มักสะกดผิด จงเขียนคำให้ถูก อย่าบ่ายเบี่ยง อย่าหลีกเลี่ยงในคำที่เขียนผิด ทีละคำทีละวรรคจำใส่จิต คอยฝึกคิดบ่อยครั้งจะจดจำ จดแล้วจำตั้งมั่น มุ่งจุดหมาย มิวอดวายคลายความรู้ที่เรียนคำ อย่ามัวกลัวในสิ่งที่ตนทำ ในทุกคำมีความหมาย อย่าใช้ผิด คิดจะเขียนจดหมาย ส่งให้เขา ควรอ่านเอาข้อความ อย่ามีติง ดูให้ดีเขียนคะขะถูกหรือผิด เขาจะหมิ่นดูถูกตนจนอับอาย ถือคติเขียนคำเป็นเลิศแท้ ไม่มีแก้คำผิด ติดความหมาย จับใจความเนื้อหา ไม่ขัดเกลา ร อาจมีคลาดมิเลี่ยงหลีก เห็นเป็นควร เมื่อตัวเราเขียนถูก บรรจงได้ จะมีใครดูหมิ่น จำใส่หัว ความดีชอบพามา หาถึงตัว มิต้องกลัวจะเขียนผิด จงมั่นใจ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ผู้ศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจคำที่มักเขียนผิดได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สอง ผู้ศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจคำที่มักเขียนผิดสามารถนำไปใช้ได้ถูกต้องตามความเหมาะสม สาม ผู้ศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจการแต่งเพลงสามารถแต่งเพลงและร้องเพลงได้ สี่ ผู้ศึกษามีความกระตือรือร้นในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ห้า ผู้ศึกษาได้ลงมือทำในชิ้นแบบหนังสือเล่มเล็กทำให้ได้รับความรู้และความเข้าใจ หก ผู้ศึกษาเกิดความสามัคคีในกลุ่ม เจ็ด ผู้ศึกษาเกิดจิตสำนึกและอนุรักษ์และหวงแหนภาษาไทยอันเป็นภาษาประจำชาติ